เว้าดังๆมันแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ <laughs> การันตีจากงานเลยว่าแซ่บดูพี่น้องเด้อเฮ็ดเอง สวัสดีค่ะพ้อกับน้องเจ้ยอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้น้องเจ้ยสิพามาเฮ็ดกับข้าวซอค่ะพี่น้องมื้อนี้น้องเจ้ยสิมาเฮ็ดอาหารพื้นบ้านแบบง่ายๆเด้อค่ะ เป็นอ่าเมนูน้ำพริกปลาทู หรือว่าป่นปลาทูของเฮาเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งว่าน้องเจ้ยสิเฮ็ดแล้วออกมาหน้าตาประมาณใดเด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ ไป นี่นะคะทุกคนขั้นตอนแรกต้มปลาทู นี่ปลาทูสองตัว ปลา นี่ค่ะปลาทูที่ต้มแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ปลาทู ขั้นตอนต่อไป ขั่วพริกอ่อน โดยเชฟแม่ ซึ่งหน้าไม่ได้แต่ง ประมาณนี้พี่น้อง เอาใส่ครก นี่ หลังจากนั้นก็ตำพริกให้แหลก อืมตำพริกให้แหลก นี่พี่น้องก็สิแหลกประมาณนี้นะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปนะ ก็จะเป็นการ เอาเนื้อปลาทูมาใส่ ปลาทู โอ้ย คือหอนแต่ว่า ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง เอาเนื้อปลาทูใส่ เอาแต่เนื้อเด้อพี่น้องบ่ต้องเอาก้างเราก็เอาหัวออกก่อนอะ ก็สิร้อนๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง ร้อนบ่จักหน่อยดอกร้อนหลายอยู่เด้อ อืม เอาก้างออกก่อน แล้วก็บีเนื้อ อืม แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาก้างออก ก็สิได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาลงครก ฟืบเอาลง แล้วก็ตำ เป็นเมนูง่ายๆพี่น้อง แต่รับรองความแซ่บความอร่อยนะจ๊ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ตำ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะพี่น้อง หลังจากนั้นกะใส่ผงชูรสใส่สักนิดสักหน่อยอืมใส่ลงไป ต่อไปเฮากะจะแต่งกินด้วยน้ำแมงดาให้หอม
น้ำ น้ำน้ำพริกแมงดาปลาทู
ให้มันหอม แมงดาเด้อพี่น้องอึ๊บนี่ อันนี้หนึ่งสีลงไปทั่วๆแต่งกินไป พอ เป็นคล้ายๆป่นปลาทูแมงดาพี่น้องหอม ชื่นใจ แล้วก็ตำลงไปต่อ ต่อไปเป็นน้ำปลาแดกที่เราต้มพร้อมปลาทูเทลงไป น้ำปลาแดกต้มสุกไม่บอกพอเด้อ
ให้หน่อยพอ
อ่า
เอามาใส่อีกครับโพด
เปิ้น <laughs> ข้าวโพดเทให้มันเป็นค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึง
บอกว่า
อืม แล้วก็ชิม
เอาน้ำปลาเด็กแซ่บไหมใส่จะหน่อยแล้วก็ใส่ใบหอม
น้ำปลาแดก
อืม
ทัพพีมาตวง มันไม่เข้มข้นนะทุกคนใส่ลงไป
ว้าว ใบหอมโรย
แล้วเราก็นี่
อืมใส่
หอม
ไปให้หมด
โรยลงไป ใบหอมโรยลงไปปึ๊บแล้วก็คนนะคะ
ป่นปลาทูแมงดา
อ่ะยับกล่องอีกแน่จังหน่อยเออหลังจากนั้นเราก็ตักใช้ถ้วย นี่นะคะนี่จ้า นี่พี่น้องเรียบร้อยเด้อค่ะป่นปลาทูแมงดาของเฮาเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปใส่ผ้านะคะ ไว้ชิม สิไปชิมเบิ่งนะคะ ไปกันเลย นี่ค่ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะป่นปลาทูกะสิออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวน้องเจสิซิมให้เบิ่งนะคะ นี่ดอกแคนะคะ จิ้มลงไป นี่อืมแซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บอยู่เด้อค่ะ สุดยอด โอเคค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆ ป่นปลาทูสไตล์น้องเจ้ยเด้อค่ะ เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> พริกอ่อนเผ็ดอยู่เด้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่หมีกับน้องเจ้ยนำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้น้องเจ้ยต้องขอตัวลาไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าน้องเจ้ยสิมาเฮ็ดอีหยังก็อย่าลืมรอติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะสิได้บ่พลาดคลิปอื่นๆของน้องเจ้ยค่ะสำหรับมื้อนี้น้องเจ้ยลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องบ๊ายบาย ย่า ป่นแซ่บบ่
แซ่บ
ป่นปลาทูแซ่บบ่
แซ่บ
เขาเฮ็ด
อืม
เออแซ่บแม่นบ่ เว้าดังๆมันแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ <laughs> การันตีจากย่าเด้อว่าแซ่บเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเอง